เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง อู้ ยุงกันหลาย ยุง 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 เอ้า นี่ นี่ดอกหนึ่งครับนี่ นี่ เห็ด โอ้ย เห็ดอิหยังนี่ เห็ดขอกไข่เฒ่าบ่ หึ
นี่ไข่เห็ดละโงกแล้วนั่น
เดี๋ยว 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 โอ้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
ไข่เห็ดละโงกแล้วนี่
โอ้ แม่นบ่ล่ะ โอ้ น่ะ เดี๋ยว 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 ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง นี่ ไข่มัน ไข่มัน
มันบ่ได้แตก
นี่ก็แม่นครับ ไข่ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก
เห็นบ่นี่มันกำลังแตกแล้ว
โอ้ นี่ เก็บเอาก่อน เห็ดขอกไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ มาปุ๊บกับหมานเลยนี่ นี่ หงายท้องอยู่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่ นี่ไข่ในดิน นี่ นี่ นี่
มันเป็นไข่
นี่นะ
ไข่เห็ดละโงก
โอ้ หมานตัวนี้ หมาน หมาน หมาน
ปีนี้ออกหลายเว้ย เขี่ยมันออก มันออก
โอ้ กำลังสิเริ่มออกแล้วนี่ครับ ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก เคลียร์มันก่อน เคลียร์มันก่อน โอ้ พี่ นี่ก็มี อยู่ในดิน ในใต้ใบตอง อยู่ใต้ใบตอง นี่ โอ้ พี่ก็มีนี่ โอ้ คือแล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเจ้าบ่เกี่ยวว่า
อลหม่านครับ อลหม่าน ไข่เห็ดละโงก นี่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มันจะเป็นไข่
เป็นไข่ โอ้น คันบานนี่ได้หลายอยู่เด้อครับเนี่ย